จดหมายจากพระราชา ครอบครัวเด็กหญิงป หนึ่ง ปลื้มปิติหลังในหลวงได้อ่านจดหมายของหนู ครอบครัวหนูน้อยป หนึ่ง ปลื้มปิติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าอัญเชิญ พระราชกระแส ขอบใจและให้กำลังใจหลังยื่นจดหมายถวายพระพร เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สังคมออนไลน์มีการพูดถึงและแชร์โพสต์ของผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งบอกเล่าถึงเหตุการณ์ที่สร้างความปลื้มปิติกับครอบครัวและลูกสาวของตนเอง ที่ได้รับหนังสือตอบกลับจากสำนักเลขานุการในพระองค์ ซึ่งเป็นหนังสืออัญเชิญ พระราชกระแสภายหลังลูกสาวของเธอเขียนจดหมายถวายพระพรชัยมงคลถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปเปิดอาคารที่ทำการศาลแขวงพระนครศรีอยุธยาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา แม่ของเด็กหญิงคนนี้เล่าว่าจดหมายจากพระราชาทำให้ม้าดีใจจนน้ำตาริน ในที่สุดในหลวงก็ได้อ่านจดหมายน้อยของหนู และยังทรงให้สำนักราชเลขานุการในพระองค์ เชิญพระราชกระแสขอบใจ ส่งกำลังใจ และส่งคำอวยพรมายังเด็กหญิง น้องกัญญณัฐให้ประสบความสำเร็จในการเรียน และการทำงานในอนาคต มะดีใจกับหนูเป็นที่สุด นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ ต่อน้องกัญญณัฐ และเป็นที่ปลาบปลื้มปิติต่อครอบครัวของเราอย่างหาที่สุดมิได้ สิ่งนี้จะเป็นความทรงจำที่ดีที่สุดของน้อง และครอบครัวของเราไปชั่วชีวิตขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้น้อง ขอบพระคุณโรงเรียนอนุบาลสายทิพย์พัฒนาการและโรงเรียนราชวินิต ที่มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการอบรมสั่งสอนน้อง เราจะยึดมั่นทำความดี และจะเลี้ยงน้องให้เติบโตเป็นคนดี มีคุณค่าต่อสังคม ให้มีความกตัญญู รู้คุณชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ให้สมกับที่พระองค์ท่านทรงมีเมตตาให้กับน้อง ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ข้าพระพุทธเจ้านางสาว สุภาพร ชอมัด ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ขอขอบคุณ ข้อมูลข่าวสารจากโพสต์ทูเดย์